ขอกราบนมัสการหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ วันนี้ผมเต้เมืองมีนนะครับ ขอแบ่งปันความรู้ นะครับ เกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมอิสริโก วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกิ่งชินบัญชรกันนะครับ สร้างไว้เมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ สร้างกันที่วัดละหารไร่ โดยอาจารย์ชินพรสุขสถิตนะครับ ก็ไปสร้างไว้ที่วัดละหารไร่นะครับ แล้วก็ปลุกเสกโดยหลวงปู่ทิมอิสริโก ปลุกเสกเพียงองค์เดียวนะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกองค์เดียวไม่ได้มีพระคณาจารย์อื่นมา ร่วมปลุกเสกนะครับ เพราะว่าหลวงปู่เนี่ยท่านดำริว่า ท่านอยากสร้าง ขึ้นมา คนเดียวเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครเอาไปใช้แล้วไม่ดีหรือยังไงเนี่ยจะได้ตำหนิท่านเพียงคนเดียวไม่ให้ องค์อื่นได้รับความเสียหายหรือว่าถ้าใช้แล้วไม่ดีเนี่ยเหมือนกับว่าจะไป ตำหนิติติงองค์อื่นท่านก็ถือว่า ท่านขอน้อมรับไปคนเดียวก็คือว่าสร้างเพียงองค์เดียวแล้วก็นะครับปลุกเสกองค์เดียวสร้างกันที่วัดละหารไร่นะครับ เททองกันตรงแถวแถว ศาลาภาวนาภิรัตของเดี๋ยวนี้นะครับประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าการสร้างนะครับการสร้างวัตถุมงคล ชุดนี้ขึ้นมานั้นนะครับ จุดประสงค์เพื่อหารายได้นะครับ หารายได้เข้ามา ปฏิสังขรณ์ วัดละหารไร่ซึ่งในช่วงนั้นนะครับ ในปีนั้นช่วงนั้นเนี่ย โบสถ์กำลังสร้างอยู่นะครับกำลังสร้างอยู่แต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับ เพิ่งเริ่มสร้างนะครับ แล้วก็ ถาวรวัตถุนั้นก็ ทรุดโทรมนะครับทรุดโทรมลงไปมาก เพราะว่าหลวงปู่ทิมนั้นท่าน ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสมาตั้งแต่ท่านสมัยท่านยังหนุ่มๆนะครับ แต่ว่าก็ท่านก็ครองเรื่อยมานะครับ ก็คือพระประธานเนี่ย หลวงปู่ทิมนะครับ หลวงปู่ทิมในโบสถ์เก่านะครับ หลวงปู่ทิมท่านก็ไปเอาดินดิบขึ้นมาแล้วก็มา ปั้นนะครับ มามาปั้น แล้วก็ชาวบ้านเห็นท่านทำก็มาช่วยกันขุดดินขุดอะไรต่างๆ มาให้ท่านขุดดินนวดดินนะครับ แล้วก็ฝีมือการปั้นของท่านก็คือปั้นพระประธานแล้วก็พระโมคคัลลาพระสารีบุตรนะครับ อยู่ในโบสถ์เก่านะครับ ถ้าใครได้เข้าไปที่วัดละหารไร่นะครับ ก็ผมแนะนำนะครับ ให้เดินไปด้านหลังริมแม่น้ำบ้านค่ายนะครับ ก็จะจะเห็นโบสถ์เก่า ซึ่งตอนนี้บูรณะมาเป็น โบสถ์ที่ค่อนข้างที่จะมีสภาพดีแล้วนะครับ ไม่ได้โบสถ์เก่านะครับ แต่ว่าก็จะมีพระประธานที่หลวงปู่ทิมท่านปั้นเอาไว้นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นั้นนะครับ สร้างพระกิ่งขึ้นมา เพื่อที่จะจำหน่ายหารายได้เข้ามาทางวัด ให้จำหน่ายเพียงองค์ละ สามร้อย บาทนะครับ พระกิ่งชินบัญชรนั้น มีการจัดสร้างเพียง สองพัน กว่าองค์นะครับ ประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าองค์นะครับ ไม่รวมที่เอาไปออกวัดเจ้าเจ็ดนะครับ คือ พระอาจารย์เจือนั้นขอไป หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า รูปนะครับ นะฮะแล้วก็ พระกิ่งชินบัญชรนั้นสร้างเพียงสองเนื้อนะครับ สร้างเพียงสองเนื้อเท่านั้นคือเนื้อนวโลหะและเนื้อทองคำนะครับ แต่วันนี้นะครับผม จะนำภาพนะครับนำภาพของเนื้อทองคำพระกิ่งชินบัญชรเนื้อทองคำหมายเลขสองนะครับ เอามาให้ เอฟ ซี หรือเพื่อนๆผู้ใฝ่รู้นะครับ อยากจะศึกษานะครับ ว่ากิ่งชินบัญชรนั้นควรพิจารณาแบบไหนตรงไหนนะครับ หลักการพิจารณาไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองคำหรือเนื้อนวโลหะนั้น พิจารณาเหมือนกันนะครับผม แตกต่างกันที่เนื้อโลหะ แต่ว่า วิธีการทำหรือวิธีการพิจารณารวมไปถึงโค้ดนั้นใช้ตัวเดียวกันนะครับ วันนี้นะครับผมก็ ต้องขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตท่านเจ้าของภาพนะครับ พระกิ่งชินบัญชรเบอร์สองที่ผมเลือกเบอร์สองเอามาบรรยาย หรือว่าเอามาเป็นภาพประกอบในการให้ความรู้นั้น ก็เพราะว่า พระเบอร์สองนี้มีความพิเศษตรงที่ว่า มีโค้ดเบิ้ลนะครับ คือโค้ดศาลาตอกสองครั้ง มีทั้งตอกที่แบบชัดเจน แล้วก็ ตอกแบบ ไม่ค่อยชัดนะครับ คือในลักษณะที่เหมือนกับว่า โค้ดนั้นโค้ดศาลานั้นได้รับความเสียหายไปบ้างแล้ว แล้วก็มาตอกอีกครั้งหนึ่งก็คือจะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แล้วก็มันทำให้พิจารณาง่ายครับ ให้ดูได้ทั้งสองแบบเลยในกรณีที่องค์ที่ตอกแบบไม่ชัดต้องดูแบบไหนหรือพิจารณายังไง นะครับ วันนี้นะครับผม เต้เมืองมีนนะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดไปนั้นนะครับ ก็ขอน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พระกิ่งชินบัญชรเนื้อทองคำนะครับ เบอร์สอง พระกิ่งชินบัญชรนั้นสร้างกันทั้งหมดนะครับ สิบสาม องค์นะครับ สิบสาม องค์ องค์หนึ่ง องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งนั้น ด้านก้นนะครับ ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ตอกเลขนะครับ ถ้าจำได้ไม่ได้ตอกเลขนะฮะ ก็คือว่า นำถวายขึ้นทูลเกล้านะครับ ถวายพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารในตอนนั้นนะครับ เขียนว่าชินบัญชรที่ที่ที่ก้นนะครับ แล้วก็ นำขึ้นทูลเกล้าถวาย เพราะฉะนั้นเบอร์หนึ่งนะครับ อยู่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันคือรัชกาลที่สิบนะครับ ส่วนเบอร์สองนั้นอันนี้เนี่ยอยู่กับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ ท่านก็ มีความเมตตาเคยให้รูปตรงนี้นะครับ เข้ามาดูในกลุ่มของผม ผมก็เลยแคปเอาไว้เพื่อเพื่อที่จะเอาไว้เป็น แนวทางพิจารณานะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอนำเอามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่ชื่นชอบชื่น กดติดตามนะชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมในในในตัวผมนะครับแล้วก็เข้ามาดูนะครับ วันนี้นะครับผมจะไม่เน้นนะครับไม่เน้นด้านอัตลักษณ์หรือว่ารูปร่างพระกิ่งชินบัญชรพระกิ่งชินบัญชรนั้นนะครับถอดถอดพิมพ์มาจากพระกิ่งใหญ่นะครับพระกิ่งใหญ่ของเมืองจีนเราว่ากิ่งจีนแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นหน้าตาเนี่ยก็จะเหมือนกับพระจีนนะครับผมก็คือว่าปางมารวิชัยนั่งอยู่บนฐานบัวแปดนะครับบัวแปด แล้วก็หน้าก็คือตาก็คล้ายๆจีนปากก็คือว่าลักษณะเนี่ยเรามองง่ายๆก็คือว่าเป็นพระจีนนะครับเป็นพระจีน นะครับแล้วก็ถือหม้อน้ำมนต์นะครับเหมือนพระกิ่งซึ่งเป็นต้นแบบของพระกิ่งในเมืองไทยนะครับก็คือว่าพระกิ่งของจีนนะครับผมไม่อยากลงลึกในรายละเอียดตรงนี้นะครับเพราะว่าหากผิดพลาดประการใดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาตำหนิติติงกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะให้ พี่น้อง เอฟ ซี ดูนั้น อยากให้ดูแค่เก๊กับแท้ผมจะไม่ลงลึกในรายละเอียดก็คือว่าลงลึกกันที่ ตัวโค้ดนะครับเพราะตัวโค้ดนั้นสามารถใช้แยกแยะว่าพระองค์นั้นจะเก๊หรือแท้ได้นะครับแต่รูปร่างภายนอกนั้นนะครับสมมุติว่านะครับว่า พระเนี่ย อัตลักษณ์เหมือนกันเลยคือด้านหน้าด้านหลังด้านข้างทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ แต่โค้ดมันไม่ใช่เนี่ย มันก็ไม่แท้ถูกไหมครับมันก็ไม่แท้คือไม่ได้รับการยอมรับนะครับเอาไปเล่นก็ไม่มาตรฐานเก็บไว้ก็ไม่มีราคาในวันหน้านะครับ วันนี้ผมก็เลยขอเน้นย้ำนะครับขอเน้นย้ำว่าขอให้เพื่อนๆนั้น ให้ความสำคัญกับการดูโค้ดนะครับ พระกิ่งชินบัญชรนั้นมีโค้ด โค้ดที่ว่าเป็นโค้ดจริงๆนั้นมีอยู่สองโค้ดนะครับ โค้ดก็คือว่าโค้ดที่หนึ่งคือโค้ดณในเม็ดงาโค้ดที่สองก็คือ โค้ดศาลานะครับโค้ดศาลาแล้วก็ส่วนส่วนโค้ดที่ว่ามาเสริมตอนหลังซึ่งเป็นโค้ดณนั้นอันนั้นผมยังไม่อยากหยิบยกนะครับเพราะว่ามีอยู่จำนวนน้อยองค์มากนะครับก็คือว่าเอามาตอกเสริมกันตอนหลังซึ่งไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่เป็นมาตรฐานในจำนวนนะครับผมอันนี้ก็คืออยู่นอกจำนวนไปนะครับแต่ว่าก็แท้นะครับแต่ว่าผมยังไม่ลงลึกในรายละเอียดนะครับ โค้ดณในเม็ดงาเนี่ยนะครับเป็นโค้ดที่เล็กนะครับยากต่อการปลอมแปลงนะครับยากต่อการปลอมแปลงมากถ้าเราสังเกตนะครับวิธีการสังเกตนั้นนะครับให้ดูหนึ่งดูตัวตอกครับตอกลงไปแล้วนะครับถ้าเรามองเห็นอย่างนี้เราเหมือนอะไรฮะ นะครับเหมือนอะไรครับเราจำเลยนะครับ เหมือนกับ ห่านไหมครับห่านลอยน้ำอยู่ใช่ไหมครับคล้ายๆนะครับเรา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 นึกจินตนาการนะครับเหมือนห่านลอยน้ำอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปลงลึกในรายละเอียดนะครับตอนนี้เนี่ยเราให้ดูไว้ก่อนนะครับดูไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ พระกิ่งชินบัญชรนั้นเป็นพระกิ่งที่หล่อช่อนะครับเป็นช่อก็คือว่า ในในเบ้านั้นนะครับคือหลังหลังจากถอดหุ่นเทียนมาแล้วนะครับก็จะเดินช่อแล้วก็ทำทำเป็นชนวนชนวนกลางนะครับแล้วก็มีช่อออกไปซ้ายขวานะครับซ้ายขวาหรือว่ารอบๆเลยนะครับซึ่งมีภาพประกอบซึ่งตอนที่หลวงปู่ทิมท่านนั่งอธิษฐานจิตนะครับก็จะมีอยู่ท่านนั่งอยู่บนธรรมาสน์แล้วก็จะยกกิ่งชินบัญชรช่อนั้นขึ้นมาเอามาให้ท่าน จับแล้วก็อธิษฐานจิตแล้วก็โยงสายสิญจน์ไปหาทั้งหมดนะครับตอนที่อธิษฐานจิตที่วัดนะครับตอนที่ทำก่อนที่จะไปแต่งที่โรงงานนะครับคือหล่อขึ้นมาก่อนทำพิธีการหล่อเททอง ทั้งเททั้งพระทองแล้วก็พระทั้ง พระ เนื้อนวโลหะนะครับผม เนื้อทองคำนี้มีอยู่สิบสามองค์ องค์แรกนะครับนำขึ้นทูลทูลเกล้าถวายแล้วองค์ที่สอง สาม สี่ ห้าไปจนถึงองค์ที่สิบสองส่วนองค์ที่สิบสามนั้นไม่ได้ตอกเลขนะครับก็คือว่านายช่างนะครับนายช่างคนหล่อคนที่ไปหล่อพระนะครับท่านศรัทธานะครับท่านศรัทธาท่านก็เลยถอดสร้อยคอทองคำของท่านที่ที่ท่านคล้องอยู่นั้นเอาลงไปหล่อแล้วท่านก็ไม่ได้ตอกโค้ดไม่ได้ตอกโค้ดศาลาไม่ได้ตอกโค้ดนาในเม็ดงานะครับไม่ได้ตอกเพราะว่าท่านทำเอง ในตอนนั้นแล้วก็ให้หลวงปู่ทิมปลุกเสก ท่านก็เอาไว้ใช้ท่านไม่ไม่ไม่ได้ถือว่าเป็นพาณิชย์และไม่คิดจะขายท่านก็เลย เก็บรักษาเอาไว้แบบนั้นนะครับแต่ปัจจุบันนี้อยู่ในมือใครหรืออะไรยังไงต่างๆนี่อันนี้อันนี้เราไม่ไม่กล้าล่วงครับไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนหรืออะไรยังไงนะครับ พระกิ่งชินบัญชรเนี่ยนะครับ นอกจากว่าถอดกิ่งมาแล้วนะครับถอดเอ่อมาจากจากว่าพระกิ่งจีนนะครับ ออกมานะฮะก็ยังมาทำเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองคือมาแต่งพิมพ์ไม่ให้เหมือนกับต้นฉบับเดิมนะครับจะไม่เหมือนกับกิ่งวัดสุทัศน์หรือว่าจะไม่เหมือนกับกิ่งอะไรก็คือว่าจะมาทำ นิดหน่อยคือว่ามาแต่งพิมพ์นิดหน่อยเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ อุดนะครับมีแผ่นอุดกลิ่งอยู่ใต้ฐานนะครับแผ่นอุดอุดกลิ่งอยู่ใต้ฐานนั้นนะครับมีทั้งหมดสามแผ่นนะครับสามแผ่นที่ผมบอกว่าทำไมสามแผ่นแผ่นแรกนะครับก็คือพระทองคำจะเป็นแผ่นทองคำนะครับเป็นแผ่นทองคำ นะฮะแล้วก็ อย่างที่สอง แผ่นเงิน และอย่างที่สามแผ่นทองแดงนะครับซึ่ง แผ่นเงินกับแผ่นทองแดงนั้นใช้ อุดเนื้อนวโลหะนะครับส่วนแผ่นทองคำนะครับ ก็จะใช้ปิดอยู่ในแผ่นทองคำแต่ก็มีนะครับก็มี เนื้อนวโลหะที่ใช้ แผ่นทองคำนะครับปิดนะครับก็คือว่าพระกิ่งชินบัญชร อุด อ่าก็คือว่าปิดอ่าก้นทองคำนั่นแหละครับแต่ว่าการอุดก้นทองคำของ พระกริ่งชินบัญชรเนื้อนวะแต่ว่าอุดก้นทองคำนั้นจะไม่เหมือนกับ เนื้อทองคำนี้นะครับเพราะเนื้อเนื้อทองคำนี้ใช้แผ่นอุดที่พอดีเสมอกันกับ องค์พระนะครับแต่ว่า ถ้าเนื้อนวะเนี่ยเขาจะ เขาจะปิดล้นๆขึ้นมานิดนึงนะครับก็คือว่าจะปิดครอบขึ้นมาด้านบนหน่อยวันนี้ผมยังไม่มีรูปให้ดูนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าอธิบายกันคร่าวๆนะครับผมว่าหลักการพิจารณามีประมาณนี้นะครับก็คือว่าสรุปนะฮะสรุปก็คือว่ามีแผ่นอุดนั้นอยู่สามประเภทหนึ่งคือแผ่นทองคำสองแผ่นเงินและสามแผ่นทองแดงนะครับส่วนแยกแยกแยะออกไปว่า มีตัวเลขอะไรยังไงต่างปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงลึกในรายละเอียดในคลิปหน้านะครับ นะครับคลิปนี้ผมก็จะโปรยๆไปก่อนก็คือว่า แผ่นเงินเนี่ยจะมีโค้ดศาลานะครับเหมือนคล้ายๆกับแผ่น ทองคำก็คือว่าเหมือนเหมือนกับเนื้อทองคำแต่ว่าในโค้ดในในในแผ่นเงินหรือว่า อุดก้นเงินนั้นจะไม่มีตัวเลขนะครับไม่เหมือนกับเนื้อทองคำเนื้อทองคำจะมีตัวเลขด้วยนะครับมีโค้ดศาลาแล้วก็มีตัวเลขด้วยแต่ถ้าว่าเป็นแผ่นเงินหรือว่าอุดเงินนั้น จะมีแค่โค้ดศาลาอย่างเดียวนะครับจะไม่มีตัวเลขครับตัวเลขนั้นจะไปตอกไว้ด้านหลัง องค์พระนะครับด้านหลังกิ่งคือหลังจากตอกโค้ดด้านเม็ดงาแล้วก็จะมาตอกตัวเลขจำนวนนะครับจำนวน องค์นะครับจำนวนองค์ว่าเป็นลำดับองค์ที่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ หลักการพิจารณานะครับอย่างที่ผมบอกไว้ตอนแรกนะครับว่าองค์นี้ทำไมผมเลือกเป็นเบอร์สองมาเพราะว่าเบอร์สองนี้นะครับมีโค้ดถึงสองตัวนะครับคือโค้ดศาลานั้น มีตอกไว้สองครั้งคือตอกที่ชัดและไม่ชัดผมคิดว่าตอกครั้งแรกเนี่ยอาจจะ ตอก ใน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 องค์ในในโค้ดที่ไม่ชัดก่อนนะครับในในในหลักการพิจารณาผมนะแล้วก็มาตอกชัดทีหลังนะครับหรือไม่ก็เอ่อยังไงเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะครับว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันมันจะเป็นแบบไหนยังไงอันนี้แต่ว่าผมถือว่า มันเป็นความรู้ความรู้คือเราสามารถมองได้ว่า ถ้าตอกชัดๆลึกๆควรพิจารณาแบบไหน แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ลึกควรพิจารณายังไงว่าเก๊แท้ดูยังไง นะครับ หลักการพิจารณาของผมนะครับ ผมมองแวบแรกขึ้นไปเนี่ยจุดสังเกตของผมคือผมดู ใต้ฐานนะครับใต้ฐานนี่คือว่าฐานชั้นแรกของของโค้ดศาลานะครับเรามองดูคล้ายๆนะคล้ายๆหัวจรวด นะครับหัวจรวด นะฮะจรวดที่ที่ที่ไปอพอลโลอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆนะครับดูคล้ายๆนะหรือบางคนจะดูเป็นประหลัดขิก ก็ได้ครับแล้วแต่ท่านนะครับแล้วแต่ท่านจะจินตนาการเอาที่เราจำง่ายนะครับเอาที่แบบว่าเราจำง่าย ถ้าเกิดว่าเอ่อเราเราจะดูให้มันเป็นจรวดมันก็คล้ายๆจรวดเป็นประหลัดขิกคล้ายๆประหลัดขิกแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อ เห็นปุ๊บเป็นสี่เหลี่ยมเลยเป็นสี่เหลี่ยมเป็นฐานสี่เหลี่ยมเลยนะครับอันนั้นก็คือ มันดูไม่ดีครับมันไม่แท้เพราะว่าเนื่องจากว่าของแท้เขาไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับถ้าไปเป็นแบบนั้นก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็จะมาดูนะฮะจะมาดูจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คืออย่างของผมเนี่ยผมจุดสังเกตของผมคือด้านบนนะครับสามเหลี่ยมด้านบนก็คือว่าด้านด้านจั่วหลังคาหรือว่าด้านบนนะครับ สังเกตว่านะครับจะ เอ่อมีรอยกดคือสามเหลี่ยมด้านบนจะเป็นรอยกดจิกๆเลยจิกเข้าไปลึกมากกว่าปกตินะครับหนึ่งนะครับคือเหมือนเหมือนกับลักษณะเหมือนกับเล็บจิกลงไปเหมือนเล็บเหี่ยวเล็บอะไรจิกลงไปลึกไปมากกว่าปกตินะครับ และทีนี้อ่ะเรามาดูกันนะครับโค้ดนะในเม็ดงาอันนี้ควรพิจารณามากเพราะตัวนี้ อ่าบอกกันเลยว่าของเก๊ยังทำไม่เหมือนนะครับ เนี่ยเหมือนที่ผมบอกเบื้องต้นไปก็คือว่าเหมือนกับ เป็ดหรือว่า หงส์นะครับลอยน้ำอยู่นะครับมีคอเห็นไหมครับมีคอมีปากมี มี เส้นรัศมีนี่ก็ตีว่า เหมือนเหมือนกับภาพการ์ตูนนะครับพวกหงส์การ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอกลงไปแล้วนะครับเรา ควรที่จะต้องจดจำนะครับจดจำสิ่งที่เราจะจดจำดูก็คือว่า อันนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับเราดูเส้นสายนะครับว่าตำแหน่งว่าอยู่ตรงไหนบ้างอะไรบ้างนะครับเนี่ยครับถ้าเกิดว่า เราจะเล่นพระรุ่นนี้นะครับหรือว่าอยากได้พระรุ่นนี้เอาไว้ครอบครองพยายามศึกษานะครับศึกษาในตัวของโค้ดเนี่ยให้แม่นๆนะครับเพราะว่าโค้ดเนี่ย มีให้ดู หลายแบบนะครับหนึ่งในองค์เดียวเนี่ยนะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือโค้ดในเม็ดงาต้องเหมือนแบบนี้ก่อนนะครับเป็นมาตรฐานต้องเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่ไม่มีเงินที่จะไปซื้อเอามา ดูนะครับให้เราไปซื้อเหรียญหลวงปู่สิมเม็ดกระดุมนะฮะจะมีโค้ดตัวนี้อยู่นะครับแต่ว่าจะเป็นโค้ดที่ค่อนข้างที่จะชำรุดไปแล้วนะครับนี่นะครับตอนนี้ผมมาขอเน้นนะครับขอเน้นก็คือโค้ดศาลานะครับโค้ดศาลาเนี่ยนะครับ คือโค้ดที่เป็นมาตรฐานของเขานะครับ วิธีการ ดูนะครับหนึ่งนะครับผมสังเกตนะครับสังเกตที่ตัวฐานล่างอย่างที่บอกครับว่าเหมือนจรวดเห็นไหมครับแล้วก็จะมีเส้นสายนะครับมีเส้นมีสายอะไรต่างๆนะครับด้านท้ายแล้วก็ดูด้านหน้านะครับดูแล้วเสร็จแล้วปุ๊บดูที่ หัวจั่วด้านบนนะครับว่าจะกดลึกจิกๆหน่อยนะครับแต่ด้านอื่นก็เป็นปกติธรรมดาแล้วก็พวกเนื้อเกินที่อยู่ในรอยนะครับในรอยปั๊มรอยอะไรต่างๆเนี่ยพวกเนื้อเกินเอยอะไรเอยต่างๆเนี่ย เราควรพิจารณา จดจำแบบว่าเป็นความรู้ของตัวเราเองเลยนะครับผมคือเราจะจำตรงไหนเนี่ยเราก็จำเราก็เลือกจำมาเลยไม่ต้องให้เขาไปชี้ว่าตรงนั้นหรือตรงนี้ตรงนู้นนะครับแต่ถ้าเราจำสามารถจำได้ประมาณสัก สามสี่ จุดในโค้ดนะฮะในในในหนึ่งโค้ดเนี่ยเราสามารถจำเป็นเอกลักษณ์ของเราสัก สามสี่ จุด แล้วพระหนึ่งองค์มีอยู่ประมาณสองโค้ดอย่างต่ำนะครับสองโค้ดเนี่ย สองโค้ดหรือสามโค้ดคือเป็นโค้ดตัวเลขด้วยนะครับ ถ้ามันเข้าตำหนิหมดเลยเนี่ย โอกาสที่จะแท้มีสูงมาก นะครับโอกาสจะแท้มีสูงมาก แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เหมือนเลยโค้ดหนึ่งก็ไม่เหมือนโค้ดอันสองก็ไม่เหมือนแต่ว่าเออพระในรูปร่างโอเคนะพระเหมือนเลย อย่างเงี้ย มันไม่มาตรฐาน อันนี้เราก็วางได้ครับอย่าจับนะครับอย่าถืออย่าเอามาเก็บไว้นะครับเพราะว่าถือว่า พระไม่มาตรฐานไม่ไม่ไม่แท้นะครับหรือว่าพระไม่แท้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่เคยเห็นงานฝีมือ องค์ไหนที่ที่ทำได้ได้สวยงามหรือว่าทำได้ใกล้เคียงยังไม่เคยเจอนะครับยังไม่เคยเจอนะ ก็ ท่านที่เคยเจอแล้วก็คอมเมนต์เอาไว้แล้วกันนะครับ นะฮะคอมเมนต์เอาไว้ก็สร้างสรรค์นะครับอย่าไปตำหนิติติงกันเพราะว่าเนื่องจากว่าผมทำคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อที่จะเสริมสร้างนะครับเพื่อให้ท่านนั้น คนที่ไม่รู้นะครับนั้นมีโอกาสได้รู้บ้างนะครับหรือว่า ได้มีโอกาสที่ว่าไปเจอของแท้แล้วก็ไม่ปล่อยหลุดมือไปนะครับหรือว่าถ้าไปเจอของเก๊ก็ ไม่เอาง่ายๆไม่เล่นนะครับนะเดี๋ยวมาดูโค้ดนะครับตัวที่สองนะครับอันนี้เป็นโค้ดที่ไม่ชัดหรือนะครับหรืออาจจะเป็นโค้ดที่มาตอกตอนหลังหลังจากที่โค้ดศาลาอันเนี้ย ชำรุดแล้ว นะครับหรือว่ากำลังกำลังจะจะพังอ่ะเอาง่ายๆว่าจะทิ้งแล้วครับนะครับ ก็คือว่าตอนตอกเส้นสายเนี่ยก็มีเส้นด้านล่างนี้จะมีขาดวิ่นไปบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ดูด้านบนที่ที่ผมดูนะครับจุดที่ผมดูคือในจุดที่ไม่ขาดคือฐานด้านท้ายกับหัวแหลมด้านบนเห็นไหมครับหัวแหลมด้านบนนั้นนะครับก็จะลึกกว่าปกติเห็นไหมครับลึกจิกเลยนะครับลึกจิกเลยแล้วก็ตรงฐาน ตรงฐานฝั่งซ้ายมือเราเนี่ยนะครับก็จะยังคงสภาพอยู่แล้วก็ฐานด้านขวามือเห็นไหมครับเห็นเหมือนจรวดไหมครับหรือว่าประหลัดขิกดีครับเราก็มองพิจารณาเอานะครับ นี่นะครับเป็นแบบนี้ หลักการพิจารณานะครับ ผมแนะนำให้ท่านนะครับ ดูโค้ดแท้ๆนะครับแบบนี้แล้วนะครับ แล้วจดจำเอกลักษณ์ให้เป็นของตัวเองคือจำในจุดที่เราอยากจะจำอะครับอยากจะจำจำง่ายของเราตรงไหนเนี่ยเราจำของเราเอาไว้เลยนะครับ แล้วเราก็เอาไว้ไปพิจารณาตอนที่เห็นของนะครับตอนที่เห็นพระนะครับ ตอนนี้เรามาดูเลขนะครับตัวเลขกันนะครับอย่างเลขสองนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับถ้าเราอยากจะรู้หรือเรียนรู้ที่แบบว่าเอาให้ครบเซตเลยนะครับก็คือว่าควรที่จะไปหาหนังสือที่มีตัวเลขหรือว่า ในเน็ตนะฮะ search ในเน็ตดูว่าที่มีตัวเลขตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะครับแล้วจำเอกลักษณ์ของแต่ละ ตัว ก็คือว่าช่วงโค้งโค้งตรงไหนนะครับโค้งตรงไหนหยักตรงไหนแล้วก็มีติ่งมีเนื้อเกินมีอะไรตรงไหนยังไงนะองศาที่โค้งไปอะไรไปต่างๆตรงนี้นะครับต้องจดจำให้แม่นๆนะครับเพราะว่านี่คือ ฟอนต์ที่เขาใช้ตอกมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าผิดจากนี้นะครับถ้าผิดจากนี้แล้ว ไม่แท้นะครับตัวเลขไทยแล้วก็ไม่ใช่ฟอนต์นี้นะครับแบบแกะขึ้นมาแบบไทยเหมือนกันอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับผมให้ดูตรงนี้นะครับดูตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะครับ วันนี้นะครับเต้เมืองมีนก็ ให้ความรู้นะครับหรือว่าแนะนำนะครับไปแล้วนะครับฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้แล้วก็นะครับ กด กำลังใจให้ผมนะครับคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์เอามาคุยกันนะครับสิ่งใดที่ผิดพลาดหรือสิ่งใดที่พูดไปแล้ว ยังไม่ครบถ้วนนะครับก็ ฝากเพิ่มเติมกันนะครับแล้วก็แนะนำกันได้นะครับวันนี้เต้เมืองมีนต้องลาไปก่อนแล้วก็ฝากกดติดตามในไลฟ์ต่อไปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้ขอให้ บารมีของหลวงปู่ทิมนะครับอิสริโกคุ้มครองเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จสมหวังนะครับดังตั้งใจไว้ทุกประการขอให้มีพระแท้พระดี นะครับขึ้นมาแบบ ไม่คาดฝันนะครับ <laughs> ขอให้ได้พระแท้พระดีนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ